สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ ครัวบ้านสวน at วังเจ้า ร้านอาหารที่การันตีความอร่อย เมนูแนะนำที่ห้ามพลาดเลยก็คือ ปลาทับทิมยำตะไคร้รสจัดจ้านถึงใจ หรือจะเป็นตำข้าวโพดกุ้ง ที่กุ้งเน้นๆข้าวโพดหวานกรอบ และเมนู signature อย่าง แกงป่าปลาคัง ที่เผ็ดร้อนถึงเครื่องมากๆครับ นอกจากนี้ยังมีเมนูยำแซ่บๆ อย่าง ยำรวมมิตรทะเล หรือของทอดกรอบๆ อย่าง หมูสามชั้นทอดน้ำปลา และอาหารจานเดียวก็มีให้เลือกเพียบ ไม่ว่าจะเป็นข้าวผัดกุ้ง หรือเมนูกะเพราสารพัดแบบ ทานของคาวแล้ว อย่าลืมสั่งเครื่องดื่มเย็นๆ อย่างชาเขียว หรือจะเป็นของหวานอย่างบัวลอยไข่หวาน ปิดท้ายมื้ออร่อยนะครับ ครัวบ้านสวน at วังเจ้า เปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง สอง ทุ่ม โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด สอง